เดี๋ยวเรามาทดสอบมินิโกคาร์ทกันนะครับ อ่า เป็นงานโมซิ่งจากทางร้านนะครับ ลูกค้าส่งมาจากสุโขทัย อ่ะ จัดไป อ่ะโห เฟี้ยวเฟี้ยวครับ เฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยวครับ อ่า น้องเพิ่งหัดขับครั้งแรกนะครับ โอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยวเลย เฟี้ยวเฟี้ยวเลย นี่ นี่ โอ้โห แม่สุดๆครับ สุดๆ ยังรอครับ สาวเห็นนี่กรี๊ดสลบครับเพราะเหยียบตีนมัน <laughs> โอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยวครับ เฟี้ยวเฟี้ยว อ่า นี่เพิ่งหัดขับครั้งแรกนะครับ ผมนึกว่ารถรถบัมยุคเก้าสิบนะฮะ
ต้องเบาต้องใส่เกียร์หนึ่งวิ่ง
โอ้โห แม่งเด็ด แม่งเด็ดครับ เด็ดจริงครับ ร้านนี้เด็ดจริง ออฟ ออฟรถไฟฟ้าซิ่งไทยแลนด์ครับผม ออฟรถไฟฟ้าซิ่งไทยแลนด์ สุดจริง
โอ้โหเกือบไม่อยู่เกือบไม่อยู่เอาไม่อยู่โอ้โห
โอ้โห ยังรอครับ